ร่วมเฮฮา
นี่ตัวเองจำวันที่เขาไปขอตัวเองเป็นแฟนได้ไหม แล้วตัวเองบอกว่าถ้าอยากจะได้เขาเป็นแฟนเนี่ยให้ไปขอกับพ่อกับแม่เขาก็เลยไปหาพ่อแม่ของตัวเองไง
จำไม่ได้อะ
อ๋อถ้าจำไม่ได้นี่ไงครอบครัวตัวเอง
ครอบครัวเจ๊เป็ดพร้อม 3 4
ครอบครัวเจ๊เป็ดมีคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดี เขาเป็นลูกชายคนเล็กอ่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดี ผมเป็นพี่ชายคนโต
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดี ผมเป็นน้องของพ่อหรือว่าอาของหนูเป็ด
สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีลูก พ่อเป็นพ่อของไอ้หนูเป็ดเอง
สวัสดีครับคุณยาย
ฉันไม่ได้เป็นยายฉันเป็นแม่ของน้องเป็ด
เป็ด
สวัสดีครับผีบ้านผีเรือน
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นสาวใช้ของอาของหนูเป็ดค่ะคุณอา
มัน
ให้สวมหมวกบาทเลยสิ
อ๋อว่ายังไง เป็ดลูกรักของพ่อ นี่พาแฟนมาให้พ่อรู้จักใช่ไหม คบกันมานานหรือยังอะลูกฮะ
พ่อเจ๊เป็ดดุมากกว่า
อีเป็ด พาผู้ชายเข้าบ้านแบบนี้ เร็ว มันพูดยังไง ฮะ
ดุมากไปแล้วเอาพอทำเนา
ลูกเป็ด พ่อบอกลูกแล้วใช่ไหมว่าให้เรียนจบก่อนแล้วค่อยมีผัว นี่ไม่เคยคิดจะเชื่อพ่อเลยใช่ไหมไอ้ลูกไม่รัก
พ่อครับ พ่ออย่าดูพี่เป็ดเลยนะครับน้องหมูขอร้องครับ นะครับ
หลานหมู นี่มันไม่ใช่เรื่องของเด็กๆนะออกมา
ไม่เอาไม่เอา
เอ๊ะทำไมพูดไม่ฟังเนี่ยฮะหลานกุ้งไปเอาหลานหมูมาสิ หลานกุ้ง ไปเอาหลานหมูออกมาสิ อุ้ย ออกมา ใช่
ไม่เอาเลยอ่ะโอ้
ออกมาก่อนโอ้โอ้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอางี้ สรุปอย่างนี้นะ แม่เนี่ยไม่ว่าหรอกจะรักจะชอบกันนะแม่เข้าใจความรักห้ามไม่ได้นะแต่แม่อยากรู้สักนิดนึงนะจ๊ะว่าเธอเนี่ย <laughs> มีเงินอยู่ในแบงค์เท่าไหร่อ่ะ
2,400 ครับแม่
2004ระยำตำบล
เฮ้ย
2004ไม่แย่ค่าแพมเพิร์สซะเลยออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะออกไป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 
ใจเย็นๆแม่
วิ่ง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 ไป
ใจเย็นๆ ใจเย็นใจเย็น
บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับคนจนหัวงอกหัวดำไม่ต้อนรับทั้งนั้นแหละเพราะบ้านนี้เป็นผู้ดีมีมารยาท
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ฝากไว้ก่อน รอให้เจ๊เป็ดในความจำฟื้นมาก่อน แล้วกลับมาคิดบัญชีทุกคนเลย เล่นกันขนาดนี้เหรอ เป็ด หลังจากนั้นน่ะ เขาก็ถูกพ่อแม่ตัวเองขับไล่ออกมาจากบ้าน แล้วก็แอบคบกันอีก5 ปี จนกว่าพ่อแม่ตัวเองเนี่ยแพ้ความดีของพี่ จำได้หรือเปล่า
จำไม่ได้
นี่ผมว่าต้องใช้เหตุการณ์ที่สำคัญกว่านี้แล้ว วันขอแต่งงานไง
นี่ตัวเองจำวันนั้นได้ไหมวันที่เขาขอตัวเองแต่งงานน่ะแล้วเราก็นั่งดูละครหลังข่าวอยู่ด้วยกันน่ะ ช่อง 7ค่าของคน
กล้วยจะไปไหน
ลองเพลงวันนี้กลับมานี่ไม่ นี่เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วหยุด
กล้วยจะไปตามทางของกล้วย ในเมื่อคุณรักไม่รักกล้วยแล้วจะให้กล้วยอยู่เป็นกล้วยฉาบไง
กล้วยลืมไปแล้วหรือไง ว่ากล้วยต้องไปเป็นเมียฉันตามสัญญา
โอ้ ไปเป็นเมียไป
ต้นข้าวต้นข้าว ไม่ใช่แบบนี้
ล้อเล่นอ่ะ กล้วยหญิงกล้วยมีศักดิ์ศรีในเมื่อคุณรักย่ำยีหัวใจกล้วย กล้วยเจ็บกล้วยก็จะไป
เดี๋ยว ฉันไม่ยอมให้เธอไปไหนเด็ดขาด
ปล่อยมือกล้วยนะคะ
ไม่ปล่อย เธอบอกฉันมาดีๆ เธอจะยอมแต่งงานกับฉันดีๆหรือว่าจะให้ฉันขืนใจเธอ
ปล่อยกล้วยนะคะคุณรักปล่อยกล้วยนะคะปล่อยกล้วยนะคะปล่อยกล้วยค่ะปล่อยกล้วยค่ะ
หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ พอหลังจากเนี้ย ก็ตัดเข้าโฆษณา
โอ้ยอะไรเนี่ยกำลังจะได้อยู่แล้วเสียลมจริงโอ้ย
พี่สาวผม พอเข้าโฆษณานะ เขาก็หันมาพูดกับตัวเองว่า ตัวเอง จะแต่งงานกับเขาดีๆ หรือจะให้เขาขืนใจ
ขืนใจ
ใช่ นี่แหละตัวเองพูดแบบนี้เลยแล้วเราก็เลย
นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่ทำอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
บ้าดิเราก็เลยหัวเราะไง
เฮ้ยทุกคน เจ๊เป็ดเขาหัวเราะแล้วแสดงว่าเจ๊เป็ดเขาจำได้แล้ว เจ๊เป็ดจำได้แล้วใช่ไหม
จำได้ว่าฉันไม่เคยลืม
ไม่ความว่าปื้อไม่เคยลืมเนี่ย
ก็หมายความว่าพวกเราอ่ะช่วยกันรื้อฟื้นความทรงจำของเจ๊เป็ดได้แล้วไง
พวกเธอไม่ได้ลืมฟื้นความทรงจำแต่เพราะว่าฉันไม่เคยลืมและฉันก็ไม่เคยความจำเสื่อมด้วย
นั่น
ยังไงอ่ะ
หัวเลว
ก็แบบว่า ก็อยากให้พี่หัดอะ ใส่ใจฉันน่ะดูแลฉันให้ดีเหมือนทุกๆวันเหมือนตอนที่รักกันใหม่ๆดูทุกวันเลยเข้าใจไหมไม่ใช่มาดูแลเฉพาะตอนที่จำอะไรไม่ได้แบบนี้
นี่น่าล่ะถึงไม่ยอมไปหาหมอ
อย่าโกรธนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมตัวเองต้องทำแบบนี้เลยเขาโกรธสุดๆเลยนะ
อันเนี้ยไหนดูหน้าโกรธสุดๆสิโอ้ยเป็นไปไม่ได้คนอย่างพี่หัดไม่เคยโกรธฉัน
ฉันว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันมาแล้วนะ
ต้นข้าวช่วงนี้ผมไม่ว่างเลยอะต้นข้าวเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเหรอ
ฉันพยายามบอกนายแล้วแต่นายก็ไม่ฟังฉันนี่
เอามาเฮฮาหน้าซอย